สวัสดีค่ะ แพทย์จีนวริยาวสุจารุพัฒน์นะคะ หรือว่าน้ำค่ะ วันนี้น้ำมีวิธีการกดจุดมาแนะนำนะคะ โดยจุดที่ใช้จะเป็นจุดเดียวกับจุดที่ใช้ในการฝังเข็มค่ะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การระบาดของโควิดในตอนนี้ทำให้หลายท่านไม่กล้าออกไปคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลนะคะ น้ำจึงมีวิธีการกดจุดที่สามารถกดได้เองที่บ้านกดได้ง่ายๆค่ะ โดยจุดที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ จะเป็นจุดที่ช่วยลดไขมัน กระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกายและลดคอเลสเตอรอลได้ค่ะ และยังสามารถกดเพื่อกระตุ้นระบบภูมิต้านทานในร่างกายให้แข็งแรงอีกด้วยนะคะ ดูกันเลยค่ะ
จุดที่1นะคะ คือจุดเฟิงหลง จุดเฟิงหลงจะอยู่ระหว่างเข่าและตาตุ่มด้านนอกนะคะ ให้วัดโดยแบ่งครึ่งระหว่างใต้เข่าและตาตุ่มด้านนอกออกมาครึ่งหนึ่ง ซึ่งจะอยู่ประมาณนี้ แล้วจากกระดูกสันหน้าแข้งให้วัดลงไปอีก2นิ้ว ปึ๊บ จุดจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ให้กดนวดคลึงๆลงไปประมาณ 1-2 นาที ให้รู้สึกตื้อๆหรือหน่วงๆ บางทีอาจจะมีจี๊ดๆได้นะคะ สรรพคุณของจุดนี้จะช่วยเกี่ยวกับกระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกาย แล้วก็จะไล่ความชื้นที่สะสมในร่างกายได้ดี โดยตามหลักแพทย์จีนแล้ว คนที่มีร่างกายที่มีไขมันเยอะหรืออ้วน มักจะมีความชื้นสะสมอยู่ในร่างกายเยอะด้วย จุดนี้จะสามารถช่วยไล่ความชื้นออกไปได้ ทำให้ระบบเผาผลาญ ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้น
จุดที่2นะคะ ชื่อจุดว่าจูซานหลี่ค่ะ จุดนี้จะอยู่บนหน้าแข้งเหมือนกันนะคะ จุดนี้อยู่บนเส้นลมปราณของกระเพาะค่ะ วิธีการวัดเลยก็คือให้ใช้ง่ามนิ้วโป้งและนิ้วชี้นะคะ วางลงไปบนกระดูกสะบ้าบนหัวเข่าแบบนี้ค่ะ นิ้วชี้จะขนานกับกระดูกหน้าแข้งพอดี ส่วนจุดนี้จะอยู่ตรงปลายนิ้วกลางตรงนี้พอดีเลยค่ะ จุดนี้นะคะเหมือนกันให้ใช้นิ้วโป้งนวดๆคลึงๆให้รู้สึกตื้อๆหน่วงๆนะคะ สรรพคุณของจุดนี้ค่ะ จะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ช่วยในเรื่องระบบย่อยอาหารค่ะ คนที่มีปัญหาอาหารไม่ย่อย ปวดท้อง อาเจียน ท้องอืด แน่นท้องก็ช่วยได้ดีเลยค่ะ แถมจุดนี้ยังสามารถช่วยลดความดันโลหิตนะคะ แถมยังเป็นจุดที่บำรุงร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือดและลมปราณได้ดีมากทีเดียวเลยค่ะ
จุดที่3นะคะ เรียกว่าจุดเน่ยถิง จุดนี้จะอยู่ระหว่างง่ามนิ้วชี้และง่ามนิ้วกลาง โดยจะมีร่องอยู่ระหว่างตรงง่ามนี้ สามารถใช้นิ้วจิกลงไปได้ ให้รู้สึกตื้อๆหน่วงๆนะคะ เป็นเวลา 1-2 นาที จุดนี้มีความสำคัญมาก โดยจะสามารถลดอาการหิวบ่อย คนที่หิวบ่อยๆ สามารถกดจุดนี้ได้เลย ในตามหลักแพทย์จีน การหิวบ่อย มักจะเกิดจากการที่กระเพาะอาหารมีความร้อนมากเกินไป ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ชอบกินเผ็ดมากๆ ทานเนื้อสัตว์เยอะๆ ไม่ค่อยทานผัก ดื่มน้ำน้อยและนอนดึกนะคะ เราสามารถใช้จุดนี้เพื่อลดความร้อนในกระเพาะอาหารได้นะคะ จุดสุดท้ายนะคะ จุดที่ 4 ชื่อว่าจุดซานยินเจียว จุดนี้จะอยู่บนหน้าแข้งด้านในนะคะ เราจะวัดโดยการวัดจากตาตุ่มด้านในตรงนี้ แล้วใช้มือ 4 นิ้วทาบลงมา จุดจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยค่ะ ถัดจากกระดูกหน้าแข้งลงมาตรงนี้ เราจะสามารถกดนวดจุดนี้ได้คลึงๆให้รู้สึกหน่วงเหมือนกันนะคะ คุณสมบัติของจุดนี้คือจะปรับระบบเผาผลาญในร่างกายได้ดีมากเลยค่ะ ช่วยเกี่ยวกับบำรุงม้าม ตับไต ทำให้ดูดซึมสารอาหารได้ดีนะคะ คนที่มีอาการอ่อนเพลีย เพลียง่ายไม่สดชื่นหรือง่วงนอน ก็สามารถกดจุดนี้ได้เช่นกัน เพราะจุดนี้อยู่บนเส้นลมปราณม้าม ทำให้กระตุ้นการไหลเวียนเลือดและลมปราณได้เยอะขึ้นด้วยค่ะ